เฮงจะชอบพูดอยู่เสมอว่าอยากได้อะไรจากใครเราต้องให้เขาก่อนเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ให้การวางตัวของเราก็จะเป็นที่รักของทุกๆคน ข้อที่1นะครับอารมณ์ข้อที่2ภาพลักษณ์และข้อที่3การวางตัวในสังคม คืออารมณ์ค่ะเพราะว่าอารมณ์เนี่ยหลายๆคนควบคุมไม่ได้เมื่อเจอสถานการณ์เฉพาะหน้าแต่บุคคลที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ที่เอาชนะอารมณ์ได้แล้วถ่ายทอดออกมาในมิติที่เป็น positive อยู่ตลอดเวลาบุคคลคนนั้นจะมีความน่าเชื่อถือและการยอมรับจากสังคม คือมนุษย์เราเนี่ยหลายๆเหตุการณ์ที่เราเคยเห็นตามข่าวคือเมื่อไหร่ที่เกิดอาการภาวะที่หงุดหงิดหรืออารมณ์โกรธเนี่ยจะใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแล้วจะเกิดเหตุการณ์ที่บานปลายแล้ว personality เกี่ยวอะไรกับตรงนี้ถ้าเรารู้จักอารมณ์เท่าทันมันเราจะสามารถควบคุมอารมณ์ของเราโดยใช้เหตุและผลการที่เราจะชนะอารมณ์ได้1เราต้องรู้จักการทำสมาธิเพราะการทำสมาธิเนี่ยคือความนิ่งความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวได้ นั่นคือการที่เราแสดงออกมาเป็นอะไรคะเป็นภาพลักษณ์แล้วเราก็จะวางตัวกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้อย่างประนีประนอมแค่นั้นเองเลยค่ะ เปรียบเทียบระหว่างคนที่เรียนกับไม่เรียนแต่มีพื้นฐานทางด้านอารมณ์เท่าๆกันนะครับข้อที่1เลยคนที่ไม่ได้เรียนเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถรู้ทริคในการที่จะควบคุมอารมณ์เมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเขาต้องแปรผกผันหรือเกิดอาการปะทะเลยแต่สำหรับคนที่เรียนก็จะสามารถที่จะเรียนรู้วิธีในการที่จะจัดวางอารมณ์ของตัวเองได้ในระดับหนึ่งถ้าเรียนอย่างสม่ำเสมอ สำหรับเพลงเลยนะครับก็คือการแต่งกายการเซ็ตผมหรือการดูแลตัวเองก่อนที่จะออกไปพบกับผู้คนสังคมถ้าเราพูดถึงในเรื่องของภาพลักษณ์ในการแต่งกายอย่างน้อยเด็กคนที่ได้เรียนมาเนี่ยอาจจะมีเทรสในการแต่งตัวที่ไม่ได้ perfect แต่เขาก็รู้จักคำว่ากาละและเทศะที่จะสวมใส่เสื้อผ้าแต่งกายทำผมแต่งหน้าเพื่อที่ไปเจอกับใครที่ไหนให้ตัวเองถูกกาลเทศะ การวางตัวก็คือการที่เรามีอารมณ์ที่ดีเรามีความรู้สึกที่ดีเราต้องการที่อยากจะได้จากใครเวลาที่เฮงสอนคนนะครับเฮงจะชอบพูดอยู่เสมอว่าอยากได้อะไรจากใครเราต้องให้เขาก่อนเมื่อไหร่ที่เราเป็นผู้ให้การวางตัวของเราก็จะเป็นที่รักของทุกๆคน การวางตัวนี้เฮงขอสมมุติเหตุการณ์ขึ้นมา เช่นการที่คนหนึ่งคนที่เข้าไปในห้องประชุม อาจจะมีในวิธีการที่เราจะถึงเวลาพูด หรือยังไม่ถึงเวลาพูด เขาจะต้องมีระดับขั้นตอน เช่น ขออนุญาตเสนอความคิดเห็น หรือณเวลานี้มีคนบรรยายอยู่ เขาก็จะไม่สามารถที่จะพูดแทรกได้ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้วางตัวอะไรก็ตาม ที่รู้สึกว่าเกิดผิดหู อะไรที่รู้สึกว่าคัดค้านกับความคิดตัวเอง อาจจะมีความโต้แย้งที่ทำให้ออกมาแล้ว บุคคลคนนี้ไม่น่ารัก แต่บุคคลที่สามารถรู้ระบบขั้นตอนกฎมารยาทในการวางตัวที่จะทำก็จะกลายเป็นคนที่อยู่เป็น และที่สำคัญคำว่าอยู่เป็นในที่นี้คืออยู่แล้วเป็นที่รักแค่นั้นเองค่ะ
ถ้าหากคุณอยากรู้ว่า Personality ที่ดีเป็นอย่างไร โปรดติดตามใน
ครูเฮง inner สั่งได้วาดลวดลาย บาย เฮง